สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่วัดปทุมบูชานะครับ วัดดังปราจีนเลยนะ วันนี้ต้องบอกว่าตั้งอยู่แถวตลาดท่าประชุมนะครับ ถ้าเลี้ยวขึ้นสะพานมาก็เจอเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ตั้งตะการตาเลยนะ สามองค์ องค์ใหญ่สุดก็จะเป็นพระพุทธสิรินาถภูวดลนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวด แล้วก็พระพุทธจารย์โตนะ และวัดนี้ที่ดังที่สุดเลยนะครับ ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ความสูงประมาณ สิบสองเมตรเก้าสิบเก้าเซนนะครับ เป็นท้าวเวสที่สูงที่สุดของเมืองปราจีนนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ จุดแรกเราเข้ามาก็จะซื้อธูปเทียนนะครับ น้ำแดงนะ น้ำมันตะเกียง แล้วก็ของต่างๆนานานะครับ พอซื้อของทำบุญเสร็จเราก็จะเดินไปหน้าลานนะครับ เพื่อไปไหว้ท่านท้าวเวสนะครับ ท้าวเวสต้องบอกว่าท่านเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์นะครับ เป็นหัวหน้าของท้าวจตุรบาลทั้งสี่นะครับ เป็นผู้รักษาสมบัติของเทวโลกและยังเป็นเจ้านายของยักษ์และภูตผีวิญญาณทั้งหลายนะครับ ท้าวเวสสุวรรณท่านได้บำเพ็ญบุญบารมีมาหลายพันปีนะครับ ได้รับพรจากพระอิศวรและพระพรหมให้เป็นเทพแห่งความร่ำรวย คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเชื่อว่าถ้ากราบท้าวเวสสุวรรณแล้วจะมีแต่ความร่ำรวยเงินทองนะครับ และองค์ทางซ้ายมือของเราก็คือพญาปุริศาสตร์เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณเหมือนเป็นมือซ้ายเลยนะครับ เพราะว่าท่านคอยจับกินภูตผีวิญญาณและคุณไสยมนต์ดำต่างๆนานา ด้านหน้าก็จะมีลูกปิงปองนะครับ ให้เราได้เสี่ยงโชคทายเลขกันนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีเสี่ยงเซียมซีอันใหญ่เลยนะครับ อันใหญ่ยักษ์ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับ ทำบุญแล้วก็ลงชื่อกันได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มความเฮงความปัง เท่านั้นยังไม่พอก็ไปตีระฆังให้หายซวย แล้วก็ไปตีระฆังสมดังคำอธิษฐาน แล้วก็ต่อด้วยการเขียนชื่อนะครับ ไว้ในโบเพื่อขึ้นไปผูกกระบองของท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ใหญ่เลย มาที่นี่ได้บุญครบเลย จากนั้นก็ยังไม่พอไปร่วมทำบุญพระใหญ่กันได้นะครับ ก็ทำแล้วแต่เราจะทำบุญนะครับ สิบบาท ยี่สิบบาท หลวงพ่อบอกทำได้เลยนะครับ บุญนี้กุศลนี้ได้บุญแรงนะครับ ส่วนลานด้านนอกก็จะเป็นลานโรงทานนะ จะมีโรงทานทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์มาทานกันได้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสถูปโบราณเก่าสมัยรัชกาลที่ห้านะ รัชกาลที่ห้าท่านได้มาปิดทองและปิดไว้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธธรรมจักรนะครับ องค์ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นหินนะ องค์นี้นะ สวยงาม ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นศาลานะครับ แล้วก็จะมีลานกว้างที่จอดรถสะดวกสบาย เราไปที่ให้อาหารปลากันต่อเลย เดินขึ้นมาที่วัดก็จะมีน้ำให้ดื่มฟรีด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอาหารปลาขายถุงละสิบบาทเอง ปลาที่นี่เยอะมากนะ เพราะว่าเป็นปลาของคลองนะครับ ทางวัดก็ได้เลี้ยงไว้เป็นเขตอภัยทาน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรบ้างแต่รู้ว่าเยอะมาก ผู้คนก็จะชอบมานั่งตรงจุดนี้กันนะครับ เพราะลมเย็นนะครับ นั่งกินลมชมวิวกันสบายเลย ที่นี่ไม่ได้มีแค่แพเดียวนะครับ มีถึง สามสี่ แพ พอเราทำบุญให้อาหารปลาเสร็จ เราก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เดินขึ้นไปด้านบน ก็ไปทำบุญกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ลอยเทียน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้ไปรษณีย์บุญนะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูปเหมือนทำจากหุ่นขี้ผึ้งนะ โอ้หลายหลวงพ่อเลย หลายหลวงพ่อเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระแก้ว พระแก้วเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเป็นสังฆทานบนนะครับ ท่านใดที่มาก็ถวายสังฆทานกับหลวงพ่อได้เลยนะ พอถวายสังฆทานเสร็จเราก็เดินมายังณโบสถ์นะครับ ทางขึ้นโบสถ์ก็จะมีโบที่เขียนชื่อคนนะครับ ผูกติดไว้เต็มเลย ผมว่าสวยงามดีนะแบบนี้นะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางหน้าโบสถ์นะครับ จะมีพระพุทธรูปองค์ยืน ด้านในก็จะเป็นพระประธานในโบสถ์แล้ว เป็นพระพุทธรูปแกะจากหินหยกนะครับ รอบล้อมไปด้วยพระพุทธรูปเก่านะ สมัยรัชกาลนะ สวยงามมากนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ด้วย และก่อนจะกลับนะครับของวันนี้เราก็ไปซื้อประทัด เพื่อเพิ่มความเฮงความปังให้กับชีวิตนะครับ จุดให้ท่านท้าวเวสสุวรรณให้ได้ยินเลย จุดแล้วนะครับ วิ่งสิครับ รออะไรนะครับ จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ เราก็เดินไปดูนะครับว่าเราได้เลขอะไร พอดูเลขเสร็จปุ๊บ เราก็ไปไปณแผงหวยเลยนะครับ ตามสเต็ป โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันลงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมพาไปเที่ยวหรือพาไปทำบุญที่ไหนอีก ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ